พ่อ
มาจากอำเภอพยัคฆ์
พยัคฆภูมิ
ครับ
สารคาม
สารคาม
อ๋อครับ
มาสองเทียสามเทียนี่ละสี่เทียนี่
อ๋อ แสดงว่ามีโชคกับเพิ่นบ่พ่อ
มันแห่งบ่อนได้พ่อเพิ่นจักเทีย
ครับ
มายามใดก็เฝ้ากลับยากนำงัวตัวนี้ว่าสิรอให้เพิ่นลงมานี่ละ
อ๋อ อยากให้ อยากเจออาจารย์ก็รอประมาณบ่ายสามโมงเด้อครับเด้อพ่อ
ก็บ่ทันได้โชคใหญ่จักเทียดอก
ครับ ยังไม่ได้โชคไง โชคน้อยๆอยู่
ครับครับโชคน้อยๆอยู่
ครับอ่ะงวดนี้ขอให้ได้โชคไงเด้อพ่อเด้อ
ครับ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 
ให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อพ่อเด้อ
ครับครับครับ สาธุ
อ่ะ ครับ เข้าไปได้ครับ เดินทางมาจากไหนเนาะพี่
ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่น
ครั้งแรกเลยค่ะ ไม่
มาครั้งแรก
หลงทางอยู่ประมาณสองชั่วโมง
เด้อครับ อืมทำไมมาถึงมาที่นี่ได้ ได้ยินข่าวอย่างนี้เลยครับ
แม่เขาเป็นแฟนคลับ
อ๋อ แม่เป็น
ค่ะ
FC อยู่ครับ
ค่ะ ก็เลยตั้งใจมาวันนี้
ก็เลยมา ครับ มากันหลายคนไหมพี่
มาสามคน
มาสามคน ได้โชคกับเขาไหมงวดที่แล้ว
ยังไม่เคยเลย
อ่ะ ไม่เป็นไรงวดนี้มาขอพร
ขอวันนี้
มาขอวันนี้
ค่ะขอบคุณ
อ่ะขอให้โชคดีปีใหม่นะพี่นะครับ ขอบคุณมากพี่ครับคุณพี่ก็เดินทางมาจากขอนแก่นนะครับ คุณแม่เพิ่นได้พวงมาลัยมาไหวปูองค์ดำบ่แม่ อ่ะให้ดูบรรยากาศสดๆไปด้วยกันนะครับ สวัสดีคุณนนุมนนะครับอ่ะขอให้โชคดีนะครับ คุณคุณแก้วนะครับ ดูจากนนทบุรี สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีคุณจำปีด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุก ๆ ท่านนะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ ปีใหม่นี้นะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้โชคดีนะโชคดีนะครับ สวัสดีคุณณรีรัตน์นะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับอ่ะวันนี้แก้บนให้กับปู่องค์ดำนะครับ อ่ะก็แก้แล้วด้วยการใส่โบอ่ะแอดมินทุกๆท่านนะครับคุณนะพี่อ๋อใส่สีแดงพี่อ๋อมาก่อนเดี๋ยวสีแดงไอ้บุญธรรมเดี๋ยวสีเหลืองเนาะ <laughs> เอามาเปลี่ยนกันเถอะ
เขาเลือกให้โดยเฉพาะเลยดิ
ว่า <laughs> อ่ะสวัสดีคุณแม่อุไรวันด้วยนะครับ ดูจากกทมนะครับ สวัสดีคุณละไมนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเจ๊ออนส้มตำพัทยานะครับ สวัสดีวันพุธ วันนี้แอดมินมาแก่บน แก่บนให้กับปูองค์ดำด้วยการสวมโบนะครับ เพิ่นเพิ่นให้สวมโบนะครับ เป็นการแก้บนอ่ะงามอยู่บ่ครับ <laughs> สวัสดีทุกๆทท่านนะครับ เมื่อคืนแอดมินเดินทางไปที่วัดถ้ำแกบ เอ้ยไม่ใช่วัดเป็นถ้ำแกบนะครับ บนเทือกเขาภูพานนะครับ ครูบาเพิ่นพาไปขอแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับก็ไว้เป็นแนวทางไว้เด้อครับ เด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับครูบาเพิ่นขอมา เพิ่นไปนอนเอาเป็นเลขนอนเอานะครับสำหรับแนวทางของครูบาวัดถ้ำผีหลอกนะครับผู้ใดที่ติดตามของตัวเลขแนวทางของครูบาอยู่นะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางไว้เด้อครับ เด้อครูบาเพิ่นไปนอนเอาเมื่อคืนนี่มีคล้ายๆ กับนักศึกษาสองคนนะครับ มาบอกเพิ่นนะครับ เป็นโมเมนต์เด็กหน่อยก็ยังโมเมนต์คนอันวัยหนุ่มสาวนะครับ ประมาณอายุยี่สิบต้นๆนี่ครับ ประมาณนี้ครับมาบอกเพิ่นเป็นมันมาบอกนะครับ มายกมือให้นะครับ มายกมือให้เป็นตัวเลขแปดห้าสองนะครับสำหรับแนวทางของครูบาวัดถ้ำผีหลอกนะครับ ตอนก่อนจะนอนตอนครูบา เพิ่นกำลังตั้งจิตอธิษฐานนะครับ เพิ่นภาวนาขอโชคอยู่นะมีเลขหกห้ามาเข้าตานะครับอ่ะไว้เป็นแนวทางไว้นะครับหกห้ากับแปดห้าสองนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของครูบาวัดถ้ำผีหลอกนะครับ เมื่อเมื่อคืนผู้ใดได้ดูคลิปดูไลฟ์สดนะครับแอดมินไก
ตำหนักปู่ใหญ่ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ท่านใดนะครับที่ยังไม่รับประทานอาหารนะครับตำหนักเรามีร้านอาหารรองรับนะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวคาเฟ่ของอาจารย์นอตตี้นะครับ ท่านใดนะครับที่จะไปติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ที่หน้าตำหนักนะครับ เรามีรถบริการส่งฟรีนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะพบอาจารย์นะครับ อาจารย์นอตตี้จะลงตำหนักบ่ายสามโมงเป็นต้นไปนะครับ
อ่ะสำหรับวันนี้
ส่วนท่านใดนะครับที่จะเข้าห้องน้ำเรามีห้องน้ำบริการสองที่นะครับ อยู่ลานจอดรถด้านบนหนึ่งที่ แล้วก็อยู่ลานคาเฟ่ของอาจารย์นอตตี้หนึ่งที่นะครับ วันนี้ตำหนักเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ เสื้อตำหนักรุ่นแรกลดราคาเหลือ 179 บาทนะครับ เสื้อตำหนักรุ่นแรกเหลือลดราคาเหลือ 179 บาทนะครับ เสื้อมีสองสีมีสีขาวและสีดำนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ที่ห้องกระจกด้านหลัง หรือสอบถามพนักงานได้ที่ซุ้มดอกไม้นะครับ เสื้อมีจำนวนจำกัดนะครับ ขอบคุณครับ
อ่ะท่านใดที่อยากเปิดดวงรับโชคกับอาจารย์นะครับ อาจารย์จะลงมาประมาณบ่ายสามโมงเป็นต้นไปนะครับ รอบเปิดดวงรับโชคกับอาจารย์เด้อครับ เด้อ
สวัสดีครับสวัสดีพี่แก๊งโบแดงขอนแก่นมาแล้ว
อาจารย์เปิดดวงรับโชคให้ฟรีนะครับ งวดที่แล้วได้หกแสนนะครับวันนี้มาแจกให้ก็ครับ
แจกมะเขือเทศค่ะ
แจกมะเขือเทศอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ค่ะ ผู้สนับสนุนน้องปื้มนะคะร้านน้องปื้มขอนแก่นค่ะ
ครับ ครับ โชคดีหกแสนกว่าบาท
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าได้ล้านกว่า
ไม่ค่ะ
ครับอ่ะ
อ่ะสวัสดีครับอะไรพี่กุ้ง
ติดตามแก๊งโบแดง
มาแจกมะเขือเทศค่ะ
แจกมะเขือเทศ
พี่อ้อยเอา
ไปวิ่งวิ่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันเขาไปไปเดี๋ยวไม่ทันเขา
ไปเลยค่ะ
อ่ะ
มะเขือเทศสามตัน
นี่ ก็เป็นผู้โชคดีนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ
มะเขือเทศสามตัน
นี่แหละเขาเรียกว่าแก๊งโบแดงจากมันจาคีรีนะครับ
จาก อ่า แก๊งโบแดงนามันจาคีรีนะครับ หลังจากถูกงวดล่าสุดนี้สามแสนกว่าบาท
ครับ อ่ะไม่ต้องแย่งกันเด้อครับเด้อเพอมาสิบคันรถ
มา
อยากได้เท่าไหร่หอบมาให้หมดค่ะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ
ขอ
เดี๋ยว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 
พี่พี่
เดี๋ยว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 
พี่ยิบพริกให้ผมเนี่ย
กดกดติดตามผมช่องผมยังนี่
เอาแตะพริกเลยครับ ว่าเอามะเขือเทศ
เดี๋ยวเดี๋ยวกด กดกดติดตามช่องผมยังนี่
อะ โอ้ยครับสุดยอดครับอะวันนี้นะครับ
เดี๋ยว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 
ได้พริกมะเขือ
เดี๋ยวกดติดตามช่องผมหรือยังนี่ เกี่ยวอะไรเขานี่ไม่เกี่ยวอะไรเขานี่
อ่าวันนี้ก็มีผู้โชคดีนะครับแก๊งโบแดงนะครับ
กี่กี่ลังครับนี่ไหนพี่พี่กุ้งไปไหนล่ะ
เดินทาง
พี่กุ้งกี่ลังครับนี่
มาสิบลังค่ะ
มาสิบลังนะครับ
สิบลังลังละ
ลังละห้าร้อยค่ะ
ลังละห้าร้อย
สิบลังนะครับ
ว่ากิโลเท่าไหร่นี่ถ้าเป็นถ้าเราเอาไปขาย
สิบลังก็ห้าพันห้าพันบาทนะครับ
ลังละสี่สิบค่ะ
ฮะสิบสองลังสิบสองลัง โลละสี่สิบห้าสิบโลลังละสองพันเฮ้ย
อะตอนนี้นะครับ
ไม่ใช่นี่
ก็มีของแจกนะครับ
ลังละห้าร้อยห้า
จากแก๊งโบแดงที่เดินทางมานะครับ
ห้าพันกว่าโอ้ห้าพันกว่าบาทห้าพันเอาเป็นเก้าศูนย์ได้ไหมหกพันเนี่ย
ได้
ได้ได้ครับ เป็นเก้าศูนย์ก็ได้เด้อครับ
ราคาแจกเอาเลยค่ะ
เดี๋ยวครับฝากกดติดตามช่องฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับอะไรกันนี่เขาซื้อลอตเตอรี่อยู่ไปเอาลอตเตอรี่ก่อนเอา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาร้านส้มตำร้านส้มตำ
ค่ะลังละห้าร้อยค่ะสิบลังก็ห้าพัน
ฮะ เอาส้มตำมะละกอ
สนับสนุนร้านน้องปื้มนะคะ น้องปื้มเป็นคนใจดีค่ะ
เอากดติดตามช่องผมยังนี่ฮะกดติดตามช่องผมหรือยังนี่ โอ้เอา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 ได้มาแล้ว
เราไปไปไปแพงโลหาที่บาทไปกิน
เอาเด้อข้างในมาเอากันเด้อข้างในเด้ออาจารย์ยังไม่มา
ค่ะเอาไปอีกแม่เอาไปหน่อยแท้
เอาอัน
เอาไปเอาไปเอาไป
จ่ายผู้มารุ่นน้ำ
โอ้ย เอาไปละ ดีดีดีคุณแม่ดีจ้าดีดี
เออ
ให้ผู้มารุ่นน้ำ
มะเขือก็มีป่ะ
บักเขือกะมีจ้า
บัก บักม่วงเออบ่แม่นบักม่วงมะละกอเออ
บักเต้
ของดีมีไม่บ่อยนะจ๊ะของดีมีไม่บ่อยเอาพ่อแนวเองบอก
เอาเองครับโกยเองโกยเอาเองครับโกยเอาเองเด้อ
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ แก๊งโบแดงนะครับ
แกงโบแดง
แก๊งโบแดงเขามาแจกนะครับ แก๊งโบแดงจากมันจานะครับ
อันโบแดงมาแจกบัก
โบแดงว่าได้แจกเรามาให้แต่อาจารย์นอตตี้จ้า
คน คนสวยใจดีพร้อมเด้อครับเด้อสวยและใจดีนะครับ
เออที่หลังหมู่ดอก
<laughs> แกงเส้นปลา
จะมาย้ายเลยย้ายเที่ยวไปวัดเพิ่นปฏิบัติธรรมอยู่โรงเรียนราชพัฒ
ครับ ครับเอาไปทำบุญต่อบ่ยาย
ค่ะค่ะ
ครับครับอะสวัสดีคุณนนตาด้วยนะครับ สวัสดีคุณสุนันทานะครับ ดูจากหลักสี่นะครับ
หมอลำแคนนะจ๊ะ
ครับ
เอาคุณพี่ เอาไปทำอะไรครับนี่
อะไปแกงใส่ปลาครับ
แกงใส่ปลาบ่
จะคือได้อันนี้
ผมผมแก้แก้บนให้ปูองค์ดำครับ
บอกค่ะ
แอดมินแอดมินทุกท่านนะครับ
ไอ้อย่าลืมใส่หมอเด้อ
ครับ
อ่ายกที่หนึ่งเริ่ม
สวัสดีครับ ผมได้หน่อไม้ส้ม
เออ
แจกแม่ค้าเนี่ยนี่
ด้วย
นะ
โบแดงซื้อเองนะคะโบแดงซื้อเองค่ะ
ฮะ
น่ารักแท้
ลูกมะเขือเทศก็มีเบอร์นำเบอร์มีเลขบ่
เลขมะเขือเทศ
สิบสองลัง ลังละห้าร้อย
ค่ะ
ห้าพันหกพัน
มะเขือยาวก็ไม่มี
หกพัน
อะสวัสดีคุณต่อยจากเขื่อนป่าสักด้วยนะครับ
โอ้ยเสียงแหบเสียงแห้งหมดละ
สวัสดีคุณสุนันทาด้วยนะครับ
หมดไปแล้วสามลัง
อะสวัสดีคุณนงตานะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ
หมดไปแล้วสามลัง หมดไปแล้วสามลัง
สวัสดีค่ะ สวยๆสวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะ โอ้ให้ได้หลายก็เก้าด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอามานับเลขกันว่าจะไม่ได้เลขอะไร
นับนับพริกบ้าง
นับเม็ดพริกหรือเปล่า
นับพริกบ้าง
เฮ้ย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 
อะสวัสดีคุณแม่ทองใสด้วยนะครับ รู้จักเมืองคงโคราชนะครับอะโบแดงงามแท้โบแดงโอ้ยคนว่าโบแดงงามงามคนว่า
เห็นโบแด
อะยิ้มให้เพิ่นแน่
งแสลงในใจ
FC FC มันว่าโบแดงงามงามคนว่า
เห็นยามใด ใจ
โบแดงงามๆหรือคนงาม
ยามใด เขาซื้อให้เรา
ไอ้จะซื้อไว้ยังมาไปลืมซื้อจ้ะล่ะ
เมื่อวันสงกราร
ตายแล้วมาเนาะกันยังลืมซื้อกันอยู่
โบแดงงามแท้คนว่า
น้องกบ
ยังเหลืออยู่นะครับมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศยังเหลือ
น้องกบ bye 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 เป็นๆหน่อย
มีลูกต้องชื่อปลาเนาะ กุ้งหอยปูปลามาด้วยกัน
กี่แสนนะ
เอ้า
มาเต็มหน้องเลยบอก
อ้าววายแล้ว ตลาดวายแล้ว
คนข้างบ้านน่ะ
ตลาดวาย ตลาดเริ่มวายแล้วครับ
ตอนบ่ายมีนางรำนะคะ มีหมอลำนะคะ
ตลาดเริ่ม
มีหมอลำค่ะ หมอลำแคนค่ะ
นี่หางเครื่อง
เดินทางมา ทางเครื่องนี่เหรอ
หางเครื่อง หางเครื่องมี หางเครื่องมี
นี่หางเครื่องนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่นะคะโอ้ยทั้งสวยทั้งหล่อเลยนะคะ
เราได้สีม่วงนะครับ ตรงกับวันเกิดพอดีเลย
นั่น
อภินันทนาการจาก
ครับครับครับ
น้องกุ้ง
ครับครับน้องกุ้งนะครับอ่ามาจากอำเภอมันจานะครับ
อืม
งวดที่แล้ว ก็มีโชคมีลาภนะครับงวดก่อนก็มีโชคมีลาภนะครับ
รอบอ
รอบอ
ยังไหน
รอบอ
เห็นแม่ผู้ว่าโบแดง เออพ่อโบแดง
อ่าอ่าสวัสดีฮะ
ได้ปลดปล่อยได้ปลดปล่อยแล้ววันนี้
วันวันนี้มีอะไรมั่งน้องกุ้งที่มา
ที่อาจารย์ได้พูดไว้นะครับ
ยาย
ถวายผลไม้
พอไหมเอาไปยิก
ผลไม้เก้าอย่างค่ะ แล้วก็มาจ้างนางรำจ้างหมอลำแคนฟ้อนค่ะ
เอาคือแตงโมหอมบอก
แล้วก็ถวายชุดไทยให้แม่ไฟทองค่ะ แล้วก็มะเขือเทศ
ย้ำย้ำเลข
ก็มีเลขอาจารย์เก้าสองเก้าหนึ่งแล้วก็มีจะมีอีกสองตัวเพิ่มมาคือเก้าแปดกับเก้าหกค่ะ ค่ะ เป็นเลข
ครับ
เป็นเลขที่ว่าซื้อทุกงวดถูกอะค่ะเหมือนซีซีอะไรนี้ก็มาเล็ดรอดมาก็ซื้อถูก
ไปแถวเองเลยครับ ไหนทำได้เอา
เป็นเลขวงในของน้องกุ้งเนาะ
ค่ะ
ฮะ
อาหารมาบอกฟังนี่มีตัวใดเนี่ยครับ
ยายมารวมบริจาคแล้ว เอา
มีเก้าหนึ่งเก้าสองแล้วก็
เก้าหนึ่ง
บักพันบ่
เก้าเพิ่มอีกสองตัวก็เก้าแปดกับเก้าหกค่ะ
ครับ มีเก้าแปดด้วยเด้อครับ
ค่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
แจก
อะแจกคุณยายก็แจกพันนะครับ บักท่านบักท่านนะครับอะ
เอาแม่เอา เอา
เอาเป็นกำลังใจให้ยายแล้วก็นะครับ คนละถุงคนละถุง
มะเขือเทศ
อะขอบคุณหลายๆเด้อยายเด้อ
วันลากา
ครับ
มามายังนางรำมายัง
เดินทางมา
นางเดินมาเอามาดิเอามาดิเอามาดิ
ฝันฝันนะคะฝันเห็น
เอา
ดำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พญานาคสีดำกับสีแดงค่ะ
เดี๋ยวนางรำทำไมถึงยศยางด้วย
สร้างน้ำเลยค่ะ
ถึงไหนวะโถโถ
คิดว่ายังไงอะคะ อะไรคะ
เราคิดว่ายังไงถ้าฝันเห็นปู่แบบนี้
ฝันก็ดีสิคะฝันว่าได้กินฝันว่าได้กินข้าวกินอะไรนี่ต้องถูกอีกค่ะฝันดีค่ะ
ถึงบอกรถยางรั่วบอก
ฝันได้กิน
ฝันได้กินปลาได้กินอะไรนะคะ
ยางแตก เดี๋ยวเดี๋ยวเอานางรำหรือเอาอะไรมาคือยางแตก
ค่ะ
ผลอะไรมาทำไมยางแตกผลหมอลำ
ก็แม่ย่าศรีปทุมมาก็มาเหรอ
จ้าฝันเห็นพญานาคสีดำกับสีเขียวโอสีแดงค่ะจ้า
หลังจากอาจารย์ลงเสร็จก็เราก็จะ
ฝันแบบนี้จะโชคดีเดี๋ยวครับ
โชคดีค่ะ
อ๋อ จะโชคดีเลยใช่ไหม
สามสิบล้านค่ะ
ครับเอาสามสิบล้านหนึ่งครับงวดนี้
ค่ะ
เบาเบาๆอย่าเบาแห้งตัวใดเนี่ยก็ครับ
ขอไว้เยอะไหมคะน้องกุ้ง
ก็ไม่เยอะหรอกค่ะ ขอให้หมดหนี้หมดสินก็พอค่ะ
ตัวเลขที่น้องกุ้งเน้นที่สุดนะคะน้องกุ้งค่ะ
ชอบเก้าสองนะคะเก้าสองค่ะ
เก้าสอง เน้นๆเป็นพิเศษใช่ไหมตัวนี้ อะ จะมีเก้าสองเก้าหกเก้าแปดนะครับ
ค่ะ เพิ่มมาก็เก้าหกกับเก้าแปดค่ะ
ครับเก้าหกกับเก้าแปดอะ ขอให้โชคดีนะครับ จะได้นำอาหารมาแจกให้กับ FC อีกนะครับ อะ
ซื้อไว้
ให้หลายๆก็เก่าเด้อครับ เด้อ
ซื้อไว้เยอะอยู่ค่ะ ซื้อไว้เยอะอยู่ไม่ต่ำกว่าร้อยเลยนะน้องกุ้งเนาะ
อะเป็นบรรยากาศวันนี้นะครับ ที่หน้าตำหนักของผู้ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับ ใครเข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภทุก ๆ ท่านนะครับอะแกงโบแดงมาจากมัญจาคีรี สวัสดีครับ
ครับ
ฝันดีอยู่วะน้อนี่เนาะ
บ่หวันดีบ่คือลูกคือเต้าดอกค่ะ อาศัยดวงลูกกันละจ้ะ
ครับอ๋อ อ๋อ อาศัยดวงลูกสาว ลูกสาวซื้อหยังก็แม่
ลูกสะใภ้
อ๋อ ลูกสะใภ้บ่
ชื่อกุ้งค่ะ
อ๋อ เจ๊กุ้ง
อ๋อ อันอันนี้เพิ่นเป็นแม่บอก
เป็นแม่ยายโอ้เป็นย่า
ย่าเป็นย่า
ย่า
อืมอาศัยดวงของ
จ้ะอาศัยน้ำลูก
ย่าล่ะ
ลูกสะใภ้
ล่ะ พอได้
เนาะ
ได้ใส่น้ำหยังของเขาล่ะจ้ะ
ครับ
ถามจากปากคุณย่าพี่น้องค่ะคุณย่ามาด้วยกันทุกงวดเลยเนาะ
จ้ะ จ้ะมาทุกงวดเขาให้มาด้วยทุกงวดแหละ
ครับ
ถูกทุกงวดก็มาทุกงวด เขาให้แต่งอะไรก็แต่งเพราะมันถูก
แม่ เพราะว่ามันเป็นทีมของเขา
ค่ะ คุณย่าคือวัยรุ่นดีเลยพี่น้อง
ก็จังหวะคุณย่าเป็นหยังก็ซ้ำลูกสะใภ้อยู่ <laughs>
นึกว่าน้อง นะคะ
ย่าก็เกิดก่อนลูกไผ่สิบกว่าปีนึงเนาะ
บอกครับถึงว่าหน้าตายังสะสวยอยู่นะครับฮะขอให้คุณย่าโชคดีเด้อครับ
คร
เด้อ
ับครับ
อะขอให้โชคดีปีใหม่นะครับ
คุณพี่ฝันบ่จ้ะ
ย่าบ่ค่อยฝันแต่ยังพักผ่อนน้อยหน่อย
อาจารย์ออกมา
อะสวัสดีคุณสุพินด้วยนะครับ
คุณย่าเนี่ยจุดธูปเองเข้าทุกงวดเหมือนกันนะงวดที่แล้วคุณย่าจุด
อะขอให้โชคดีนะครับ คุณสุพินเก้าหนึ่งนะครับ
ได้เก้าหนึ่งเก้าแปดหนึ่งงวดนี้ วันนี้เก้าแปดหนึ่ง
อะคุณบุญเทียนบอกว่าคนสวยใจดีนะครับ
ในล่าง
มีโชคลาภพร้อมด้วยครับเรื่องงวดที่แล้ววันไหนหกแสนกว่านะครับ คนคนโบแดงนี่นะครับ ได้หกแสนกว่าบาทงวดที่ผ่านมา ก็ได้นำอาหารมันนะครับ มาทำเป็นโรงทานนะครับเป็นเป็นแม่ค้าสงสัยเป็นแม่ค้าอยู่อยู่ตลาดยังเนาะเนี่ย
แม่ค้าขายผักอยู่ตลาดมันจาคีรี
มันจาอ๋อตลาดมันจาคีรีนะครับอะ
ละลายเนี่ย
เอาไปตำ
ท่านใดที่ผ่านไปอำเภอมันจาคีรี
จ้า
ก็ไปอุดหนุนกับเพื่อนใดเด้อครับเด้อตลาดมันจาคีรีนะครับ
ขอให้ได้ เป็นยังครับอันเพิ่นเสียวไปไว้ร้านอาจารย์ดอกเพิ่นถือผู้ของให้ เพิ่นตำมาตำมาหุ้งขายร้านอาจารย์
อะสวัสดีคุณเก่งแก้วด้วยนะครับดูจากกรุงเทพนะครับ งวดนี้ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
ของน้องกุ้งเนาะเอิ้นว่ายาพี่น้อง
มาชมบรรยากาศภายในกันต่อนะครับ วันนี้ก็ได้ของติดไม้ติดมือไปหลายท่านนะครับ <laughs> มะเขือเทศไปใส่ส้มตำเนาะแม่เนาะอะกับแสดงความดีใจกับผู้โชคดีนะครับ เพิ่นก็ได้นำสิ่งของมาแจกนะครับ ที่หน้าตำหนักนะครับ จะเป็นมะเขือเทศเป็นพริกนะครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นแม่ค้าอยู่ตลาดมันจานะครับอะท่านใดที่ผ่านไปอำเภอมันจานะครับ ไปแวะอุดหนุนกับเพิ่นใดเด้อครับเด้อแม่ค้าใจดีนะครับ